เซอร์ไพรส์จริงๆ วิล ชวิณรับบทพระเอก MV คู่กับเบลล่าราณีเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอลล์เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ ที่ไปชมคอนเสิร์ตของปามี่ในวันที่ 2สำหรับคอนเสิร์ตปามี่คอนเสิร์ตนะคะทำบุญหวังผล ซึ่งนักร้องชื่อดังได้จัดเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนี้ ให้กับแฟนๆ จนเขินกันตัวบิดกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อนางเอกสาวเบลล่าราณีไม่ได้มาเป็นแขกรับเชิญเพียงแค่คนเดียวนะคะ และยังชวนหวานใจหนุ่มสุดหล่ออย่างวิล ชวิณมาด้วย มาเล่น MV ในเพลงซ่อนกลิ่นแบบสดๆ ให้ได้ชมกันอีกด้วยค่ะ โดยทำเอาแฟนๆ กรี๊ดกันสนั่นฮอลล์ไปกับเซอร์ไพรส์นี้ด้วย แม้ในเพลงจะเศร้าแต่ความรักของเบลล่าและวิวนั้น หวานเจี๊ยบขึ้นตาคนทั้งงานกันเป็นแถวไปเลยค่ะ อันนี้เรียกว่าสำหรับคนที่ไปชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้คุ้มค่ายิ่งกว่าอะไรเสียอีกนะคะ โอ้โห ช่างเป็นเซอร์ไพรส์ที่สุดๆเลยค่ะ ว่าแต่จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมภาพของพวกเขากันดีกว่าค่ะ